สวัสดีครับ พบกับช่องเขยยวนอีกแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มาปลูกฟักทองแล้วเพลินเจอ อะไรบางอย่างครับ เลยจะมาถ่ายให้เพื่อนๆพี่ๆได้ดูครับ นะครับ ดูครับว่ามันเป็นอะไรนี่ครับ ดินไถใหม่หลังฝนตกครับ ถ่ายไว้แล้วก็ฝนตกซ้ำก็เลย มาปลูกฟักทองครับ ดูครับว่าเจออะไร ไป ตามครับ นี่ที่แรกผมกำลังขุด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 อยู่ครับแล้วเจอตัวนี้ขึ้นมาพอดี ก็เลยไปดูมัน ไปครับ นี่ครับมีกระรอกมาตายตัวหนึ่ง ไม่รู้เป็นอะไรตายครับ น่าจะโดนหมากัดหรือเปล่า ให้เพิ่งตายด้วยครับ ยังไม่เน่าเลย นิ่มๆอยู่ ไม่แข็ง ไปครับ ไปดู นี่ครับ นี่เมื่อกี้ผมขุดอยู่แถวนี้ครับ ขุดหลุมฟักทองอยู่แล้วมัน บินพอดี ไปดูครับว่าตัวอะไร นี่ครับ เห็นยังครับ เห็นหรือยัง อ่ะยังฮะเดี๋ยวผมพาเขาไปดู นี่ครับ อืมรังไก่ป่า นี่ครับรังไก่ป่าครับ มีไข่อยู่ ห้าฟองครับ เมื่อกี้แม่มันบินออกไปครับ นี่ครับรังไก่ป่าครับเผื่อเพื่อนๆยังไม่เคยเห็นครับนี่ เป็นสภาพนี้เลยครับ อยู่ ในดินไถใหม่ครับนี่ ครับนี่ นะครับนี่ครับ ปลูกฟักทองกันอยู่ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็มีมากครับแค่พามาดูรังไก่ป่าครับเพื่อใครไม่เคยเห็นครับ โอเคครับ